สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weapons History World หรือ WHW ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของประวัติศาสตร์และวิวัฒนาการของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหาร จากอดีตอันไกลโพ้นจนถึงปัจจุบันที่ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุคที่โลกต้องสั่นสะเทือน ด้วยเสียงปืนใหญ่และควันดินปืนในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและบาดแผล ที่ไม่มีวันจางหายไปจากความทรงจำของมนุษย์ เคยจินตนาการไหมครับว่า ในช่วงเวลาที่การรบติดหล่มอยู่ในสนามเพลาะอันไร้จุดสิ้นสุด มีอาวุธชนิดหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อเป็นความหวัง เป็นเครื่องมือที่จะพลิกโฉมหน้าของสงครามไปตลอดกาล อาวุธที่ว่านี้คืออะไรและมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะวันนี้เราจะมาเปิดเผยเรื่องราวของมัจจุราชเหล็ก ที่ถือกำเนิดจากความจำเป็น สู่การเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทำลายล้าง ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ มันคือรถถังครับ ย้อนกลับไปสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สนามเพลาะที่ยืดเยื้อนับร้อยนับพันกิโลเมตร กลายเป็นสุสานของทหารนับล้าน การบุกทะลวงแนวป้องกันของข้าศึกเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ทหารต้องออกจากเผชิญกับกระสุนปืนกลม และลวดหนามที่เหมือนกำแพงเหล็ก ทำให้เกิดความสูญเสียอย่างมหาศาลในแต่ละวัน ความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่วทุกแห่งหน และจากความสิ้นหวังนี้เอง แนวคิดในการสร้างป้อมปราการเคลื่อนที่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา มันคือความพยายามที่จะสร้างยานพาหนะหุ้มเกราะที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระ ทนทานต่อกระสุนปืนเล็ก และสามารถบุกทะลวงแนวป้องกันของข้าศึกได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ชื่อว่ารถถัง ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าของยุทธวิธี และยุทธศาสตร์การรบไปตลอดกาล และทิ้งร่องรอยของความหวัง ความกลัว และความสูญเสียไว้ในใจของผู้คนนับไม่ถ้วน
แนวคิดเรื่องยานพาหนะหุ้มเกราะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การนำมาใช้จริงในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ
รถถังคันแรก ๆ อย่างมาร์ควันของอังกฤษ หรือที่รู้จักกันใน